อย่า อย่า ทุกคนอย่าขยับ ตอนที่สอง ฮะ เกิดอะไรขึ้นเนาะ ก็ไม่รู้สิ ข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำร้ายใคร ทุกคนโปรดวางอาวุธและจงอยู่ในความสงบ ใครคือหัวหน้าหมู่บ้านนี้จงก้าวออกมาข้างหน้า ขอรับ เจ้าเป็นหัวหน้าที่นี่ใช่หรือไม่ ใช่ขอรับ ข้าต้องการให้เจ้าช่วย ครับ เจ้าเคยเห็นคนในภาพนี้หรือไม่ ไม่เลยขอรับ เอ๊ะ นั่นผีคนนั้นเนี่ย โห ฮ่าฮ่าฮ่า โลกนี้มันจะมีผีได้ยังไง ฮะ เจ้าโง่ โปรดท่านเข้าใจเด็กผู้นี้ด้วย เขาสติปัญญาไม่ค่อยสมประกอบนะ ชา ชังกุ ได้โปรดวางอาวุธลงเถอะ สากลเขาก็เป็นแค่เด็กไม่รู้ภาษาท่านถึงกับต้องหันดาบมาหาเขาเชียวเหรอ คนที่ท่านกำลังหาไม่เคยเห็นที่นี่เลย เจ้าหนุ่มพูดมาตรงๆ แล้วจะไม่มีใครต้องเจ็บตัว เอะ มะ ไม่รู้ หรอ ข้าไม่เคยเห็นขอรับ เอ๊ะ รอยแผลเป็นบนหน้าที่นี่คืออะไร พอดีเมื่อเขายังเด็กๆเคยถูกรังแกนะขอรับ ชะ เออ หากเจ้าสอดขณะที่ข้ากำลังพูดอีก อย่าหาว่าข้าไม่เตือน แผลนั่นไปโดนมายังไง เอ๋ ข้าจำไม่ค่อยได้ จำไม่ได้ หลานชายข้าเสียความทรงจำไปเมื่อสามปีก่อน ตอนที่เขาถูกรังแกน่ะ ชา ยาย ข้าเพิ่งพูดไป ยาสอด หือ อ๋อ แผลเป็นบนหน้า ทำไมไม่มีเลือด ยาย ด้ายาย ชา เออ ท่านหัวหน้า เออ ทุกคน เตรียมตัว อย่าให้มันมาเหิมเกริมในที่แห่งนี้ได้ พวกเจ้าคิดจะทำอะไรกันนะ เฮ้ย ฆ่ามัน ย่า ชา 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 เออ ชา ชา ยา ยา ชา เออ ชา เอาไปกินชา เออ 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 ทุกคน เราคงไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้อีกแล้ว แม้เราจะผ่านอะไรมาด้วยกันมากมาย เอ๊ะ นี่ไม่ใช่เสียงยายนี่ มันไม่สมเหตุสมผลซะเท่าไรเลย แต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ ข้าเสียใจจริงๆที่ไม่สามารถปกป้องดูแลท่านได้อีก หลังจากนี้ทุกคนจงกลับไปที่ที่เดิมซะ นี่คือคำสั่ง ขอรับ ยังท่านก็โปรดรักษาสุขภาพด้วยครับ ซังกุ ข้าหวังว่าเจ้าจะปลอดภัยนะ หากมีโอกาสก็แวะมาหาบ้างนะ เอ๊ะ พวกเขาไปแล้วเหรอ อะ ท่านยาย เดี๋ยว ข้าจะเล่าทุกอย่างให้ฟังหลังจากไปที่ที่ปลอดภัยแล้ว ปลอดภัย ใช่ เจ้าควรหนีไปให้ไกลก่อนที่พวกมันจะตามมา ไปเร็ว วิ่ง วิ่ง อย่า เออ เอื้อ เอื้อ เออ เจ้าไหวไหม พักสักหน่อยแล้วรีบไปต่อเถอะ เอ๊ะ ข้าต้องรู้แจ้งก่อนว่าเหตุใดต้องหนีหัวซุกหัวซุนแบบนี้ ท่านดูมีท่าทีเปลี่ยนไปอย่างกับคนละคนเลย เอ๊ะ ขอคำนับ ฮะ ยายทำอะไร หรือนี่ไม่ใช่ยาย ข้าคือซินซูยัง ฮะ ซูยัง ใช่ แม้ตอนนี้ท่านจะจำไม่ได้แต่ เดี๋ยวก่อน ชื่อนี้คืออะไร ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ฮะ อะไรนะ เกิดอะไรขึ้น นางดัดกระดูกได้งั้นเหรอ เอ๋ เจ้าก็คือ ฮะ เจ้าก็คือผีคนนั้นเนี่ย อิ อิ ผี ข้าขอโทษด้วยค่ะ ข้าปลอมตัวตัวเพื่อปกป้องท่าน แม้จะต้องคอยปกปิดตัวและปกปิดปราณของท่าน เนื่องจากปราณของท่านฟื้นตัวได้เร็วมันทำให้คนที่ไม่หวังดีมาตามล่าได้ ปราณข้า แล้วยังไง สรุปเจ้าคือใครกันแน่ ข้าเป็นคนที่ติดหนี้บุญคุณกับท่าน และเป็นคนที่สัญญาว่าจะปกป้องท่านและรับใช้ไปตลอดชีวิต ปกป้อง และข้าเป็นใครกัน เจ้า ข้าถามว่าข้าเป็นใคร ท่านมีนามว่าโตโฮมุย เป็นหนึ่งในสองคนที่เก่งที่สุดในยุทธภพนี่ และท่านเป็นคนฆ่าหนึ่งในนั้น เอ๋